ทางนี้ก็โอ้ขัวปลาไหลแล้วน่ะเอาปลาไหลก็ได้หลายท่านลุง เอาปลาไหลก็ได้ขัวหลายล่ะ แสดงว่านะนี่ปลาไหลหลายตัวนี้สวัสดีค่ะอีสานบ้านยายปริกวันนี้ มาสูบหนองปลาอีกแล้วพี่น้อง นะ นี่ยังล่ะ ปลาไหลปลาไหลอะ โอ้โอ้ปลาไหลปลาไหลพี่น้องมึงปลาไหลปลาไหล โอ้ได้ปะล่ะโอ้ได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 ้ โอ้ โอ้ ปลาไหลปลาไหลพี่น้องปลาไหลก็หลายแต่ สวัสดีนะคะอีสานบ้านยายปริกวันนี้ พามาสูบหนองปลาพาไปเบิ่งคนนั่น เพราะตอนนี้ปลาไหลพี่น้อง มันเอาปลาไหลหาปลาไหล ได้ละบ่ เก็บปลาเก็บแต่ทั้งข้างก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ละไปปลาไหล <laughs> เอ็งว่าน้ำมาพญาดองไม้นะ หมาตัวนั้น หมาหลงหมาหลง น้ำโอ้ปลาซิวกะหลายตัวนี้ปลาซิวแล้วกุ้งพ่อ กุ้งบ่โอ้ กุ้งน่ะ เอาปลาซิวปลาซิวปลาซิวหลายแสดงว่าปลาคอบ่หลาย ก็คือจังน้าพี่อ้ายตัวนี้ อ่ะพาชมบรรยากาศพี่น้อง สูบหนองปลาค่ะอีสานบ้าน สูบหนองปลาคือเก่าพี่น้องอันนี้เป็น สานาย้ายหน่อยด้วยจ้า คน ผู้สาวสองสาวได้เก็บเราไปปลาย <laughs> โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้อง คนบัวเป็นบัวบัวอยู่พุ่น โอ้ปลาคอ ปลาคอใหญ่มีอยู่ สูบหนองปลากินข้าวปลาคือเก่าจ้า เอามาชมบรรยากาศ มันเก็บป่า เพราะท่านได้ลงเก็บหรอกจ้าเริ่มแล้ว ทางพุ่น ทางพุ่นทางพุ่น โอ้อากาศดี เย็นดีมาก บรรยากาศดีๆลมๆ โอ้ยโอ้ย มือก็ได้ มือก็ไปบังกล้อง โอ้ยเอา ลุง ติดตัวในโทรศัพท์ โดนปลาดุกซะล่ะ โอ้ย คนสิได้ให้อีกคือบ่โดนปลาดุกล่ะ โดนปลาดุกตั้งหัวปีจ้ะฮะนี่ โอ้ ปลาไหล โอ้ ปลาไหล ปลาไหล โอ้ ปลาไหล ปลาไหล เอ้ย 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 เอ้ย
กลับไปหาลูกไหม
อันน้ำเจ้ามาอันบ่ ปลาไหลตัวน้อยเนาะ หาอยู่หากินพี่น้อง แต่วิธีเพิ่นหาปลาไหล ทางนี้ก็งม งมน้ำหองก่อนบ่ ปลา เอาสามาสาหน่อยๆ เนาะ สาหน่อยๆ สาพอกินข้าวปลาสิดอกพี่น้องจ้า สาปลากินข้าวปลา อันนี้เฮ็ดหยัง เฮ็ดให้กิน ฮะ ทางนี้ก็ โอ้ ขั่วปลาไหลแล้วน่ะ เอาปลาไหลก็ได้หลายแต่ลุง เอาปลาไหลก็ได้ขั่วหลายล่ะ แสดงว่านานี่ปลาไหลหลายตัวนี้
ไปแล้ว
อ๋อ แสดงว่านานี่ปลาไหลหลาย ก็ได้ขั่วปลาไหลล่ะพี่น้องละ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
บอกเพิ่นยังไม่กินข้าวเพิ่น
หอมหอม ขึ้นพอดีกินข้าวเช้าเด้อจ้ะ
แผลแรก
กินข้าวเช้ากัน โอ้ มาประเดิมแท้
ครับ
มาประเดิมแต่คนถืกปลาดุกปัก <laughs> โอ้ย สิได้ไห้หรือสิได้หัวเนาะเจ้า ผู้ใดสิได้เป่าให้เนาะคราวนี่ มีคนเป่าให้บ่ล่ะ เตี้ย เตี้ย เอ้ย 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 โอ้ ได้กินขั่วปลาไหลแต่เช้าเลยมื้อนี้ สุดยอดแล้วพี่น้อง
บอกเพิ่นดับเครื่องแล้วมากินข้าว
เอากินข้าวก่อน กินข้าวเที่ยงก่อนว่าซั่น เอากินข้าวเที่ยงว่าซั่น เว้าผิด กินข้าวเช้า <laughs> พุ่นน่ะ โอ้ย จะมาเป็นบ่าวเนาะ เอ้ย เออ เอา
ใส่ละ
โอ้ มานั่งใส่คักแท้ผู้ดี <laughs> โอ้ มานั่งใส่คักแท้ <laughs> พอดีอาบน้ำแม่นบ่ <laughs> พอดีเลย เออ พอดีได้อาบน้ำติ อีหยังล่ะ ถิ่มอีหยังล่ะลุง ปลาไหลน่ะ เมื่อกี้เก็บแล้วไปตัวอยู่นี่ เออ ปลาไหลส่วนมากตัวน้อยหลายเนาะลุงเนาะ ปลาไหลไหม เมื่อปีนี้บ่ทันเห็นปลาไหลตัวใหญ่ๆจักเทื่ออยู่
มันตอดมันตอดมันไฟ
โอ้ยนั่นครับ ใส่ถุงมือบ่ได้ว่า
เออปลาไหลไม่ใช่ปลาไหลน้อย <laughs> คืองูเนาะ อากาศคืองูเนาะปลาไหลกัน ปลาไหลน้อยก็ซ้ำงูนั่นล่ะ
ปลาไหลหลายแบบตา
อืม
หนูยาลูก ลูกออกมา
วิธี
มาล่างคือมากินข้าวก่อนเนาะ
ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเช้ามากินเด้อ
โอ้ยบอกบ่ตกเอาหูปลาไหลมานี่แม่
อยู่ดีๆอยู่ดี
ได้บ่ล่ะเย็น บรรยากาศบรรยากาศ ทางนี้ก็เฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ <laughs> ปลาไหลบ่หรือปลาใหญ่เอาปลาคอปลาคอ เอาคือว่าบ่ทันเก็บคือลุยเลย
นี่
ปลาบ่ค่อยมีตอนนี้ลุงมันบ่ หรือมันมุดตมบ่ ปลามันมุดตมบ่เนี่ย คือบ่ค่อยมีปลาใหญ่
ลุงได้หรือบ่ปลาแต่ว่าเดี๋ยว
ได้บ่ค่าเครื่องตัวนี้
เออ
กินข้าวปลา
หมูแดงหมูเอาปลาซิวมาปล่อยน้องหลานเพิ่นมา
แล้วปลาซิวเต็มอยู่ปลาซิวหลายโพด บ่ฟังนั่นสิหลายอยู่ป่า ว่าเขาอยู่ใต้น้ำ แม่นแม่น
ปลาคอใหญ่บ่น่ะตัวหนึงอยู่หั่น
โอ้ยมึงบ่ได้บิดปานนั้นดอกปลานั่นน่ะ
เจ้าเฮ็ดหยัง
เออ
มันเงียบ
งูบ่ งูบ่
เอา
เออน่ะ พ่อมากินข้าวซะแม่ล่ะเอิ้นพ่อมากินข้าว
ปลาซิวเบิดบ่อยาก
ก็ฝานอยู่นั่น
พ่อเล่นกินต้ม
เรื่องไม่ลาย
พ่อเล่นกินต้มคือเด็กน้อยเลยเตี้ย เอ้ยแหกแหกแต่เช้านี่เนาะปลาดุกแม่ ปลาดุกปักพ่อบ้านข่อยพี่น้อง <laughs> โอ้ยผู้ใดสิเป่าให้เนาะมื้อนี้
เอาหนูไปย่างอ้อมไปทางนั้น
มีคนเป่าให้บ่บุ
ผม
หมเตี้ย
เป่าแล้วคันไม่ยิงแล้วเป่าให้อยู่
เออ ผมคือจังอันลุงแอปีน่ะเนาะอยู่นะปะปังอ่ะแม่นั่งห่มอยู่กับไฟ <laughs> เออไปเบิ่งป่าทางปุ่นก่อนอันนั้นบ่ทันเอาหยังออกอยู่
โอ้ย
นี่นั่นนอนห้องไห้